อันนี้เป็นปากถ้ำออกสู่โลกภายนอก โอ้ ว้าวสวยงามสวยงามนะท่านผู้ชม ถือว่าถ้ำแห่งนี้ถือว่ามีความลึกลับพิสดาร ต่างจากถ้ำอื่น อันนี้หินย้อยลงมามันกำลังกำลังก่อตัวขึ้น เก้าเพิ่นเอาโลงศพมาไว้นี่บ่
แม่นแหละ
โอ้ตำนานเพิ่นเนาะ
เออๆๆ
เป็น ปราสาท ในสมัยก่อน เดี๋ยวทีมงานเราสิเดินทางไปต่อนะท่านผู้ชม สุกแล้วบ่เนี่ย
โอ้สุกละ
ปลาเลี้ยงเลี้ยงอ้อยห้อยเป็นตาแซ่บแท้เนาะเนี่ย
โอ้เหลืองคักเลยนะ อืม แม่นแหละ
ปลาดุก
อืม
บรรยากาศวิถีชีวิตชนบทอีหลีเนาะท่านผู้ชม สวยงามเนาะท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ขุนน้ำด่านมะเกลือเนาะ สบายดีท่านผู้ชม <laughs> สบายดีเนาะถือว่ามื้อนี้เป็น มื้อวันเสาร์ ถือว่าทีมงานวิถีชนบทเรา นำพาโดยบ่าวต้อยคือเก่าเนาะท่านผู้ชม ถือว่ามื้อนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาที่บ้านนาเสเนาะท่านผู้ชม ถือว่ามาเบิ่ง พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบรรยากาศทิวทัศน์ อ่าภูผาอะไรก็ถ้ำนะท่านผู้ชมนะ เพิ่นเอิ้นว่าถ้ำ ถ้ำโล่งเนาะ ถ้ำภูโล่ง บรรยากาศเนี่ยท้องไร่ท้องนาเนาะช่วงนี้ วิทย์ฤดูกาลเฮ็ดนาแล้วเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศทิวทัศน์ธรรมชาติภูผาป่าดงกันเนาะท่านผู้ชม ถือว่าอันนี้เป็นภาพ ทิวทัศน์ ท้องไร่ท้องนาแล้วก็ ภาพบรรยากาศ ภูผาเนาะนี่เป็นบริเวณโดยรอบ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้าง ดีเนาะท่านผู้ชมถือว่าใกล้เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วเนาะช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกุมภา แต่ว่ายังเป็นช่วงต้นปีสองพันยี่สิบสี่อยู่ ภาพทิวทัศน์ธรรมชาติ เดี๋ยวเราไป เบิ่ง ถ้ำกันเนาะท่านผู้ชมเพิ่นเรียกว่าถ้ำภูโลง ถือว่า หายากเนาะที่ว่าวิถีชนบทเราสิได้มา ถ่ายทำบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแบบนี้ก็ค่อนข้างหายากเพราะว่าปกตินี่ เราเข้ามาถ่ายทำแต่บ้านคนเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศช่วงหน้าแล้งอู้ ค่อนข้างร้อนอยู่นะท่านผู้ชม บรรยากาศเป็นตาไปแย่ไข่มดแดงเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงฤดู แย่ไข่มดแดงเลยเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศโอ้ สุดยอดเลยเนาะทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงาม ถ้ามาช่วงฤดูฝนช่วงประเทศนานี่น่าจะ สวยงามดี ท่านผู้ชมสังเกตเบื้องตีนผาเนี่ยจะมีปากถ้ำทางเข้าเนาะ นี่แล้วเนาะจุดมุ่งหมายที่เราจะไป นี่เป็นทิวทัศน์ธรรมชาติ เทว่าสถานที่นี่ บ่ไกลจากเมืองท่าแขกแขวงขมวดปานใดเนาะท่านผู้ชม ถือว่าอยู่ใกล้ๆกับ เมืองท่าแขก มาโซนทางถ้ำพระหนองปลาฝาหรือว่า ทางโซนทางพี่เลยเนาะ ทางธาตุเมืองพรทางพี่ บ้านดอยนาสีเนาะ ตอนนี้เรามาฮอดบริเวณ ปากทางเข้า ก็จะได้มุนมุนป้าเข้าไปจักหน่อยเนาะ เป็นบริเวณปากถ้ำทางเข้านะท่านผู้ชม
สิเล่าว่านี่ พอแล้วมึงก็ได้กูก็กูสิอธิบายนี่นะ นี่โลแต่เก้าแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ เท่าแก่บอกว่านี่นี่นี่หู มาฮักบก อยากมือเด้ออยู่ใช้ไฟสาย
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งภายในถ้ำนะท่านผู้ชม เข้ามาฮอดถ้ำแล้วค่อนข้างเย็นดี ปากถ้ำทางเข้านี่กว้างดีนะท่านผู้ชม ตำนานเพิ่นเนาะถ้ำโลงถ้ำหีบถ้ำโลง ที่ว่าเพิ่นเอาโลงศพมาวางไว้นี่เนาะ สมัยนั้น ตามที่เพิ่นเล่ามา เป็นโกนเข้านะแต่ย่านให้เนาะทำ อยากมืดจักหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวทีมงานจะใช้ไฟฉายครับ
นี่ก็ได้นี่ ตรงนี้ก็ย่างไปนี่ก็
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งภายในถ้ำเนาะ เลิกบ่ถ้ำนะ
อืม ลงมานี่ก็ได้นี่ไปที่ไปลาดเขาหันก็ได้เชียว
โอ้ โอ้อันนี้หินย้อยลงมาเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมเนาะอันนี้หินย้อยลงมามันกำลังกำลังก่อตัวขึ้น อันนี้เรียกว่าเป็นหินปูนย้อยลงมา อีกหลายๆปีไปมันก็จะเป็นเสาขึ้น นี่ คือกับหลายๆถ้ำนะเนาะ อืม โอ้งามเลยบ่เนี่ย นี่เราท่านผู้ชม สวยงาม
นั่งขา
พร้อมลงพี่บ่เนี่ย อืม นี่หินย้อยเนาะท่านผู้ชม ถือถ้ำนี่ถือว่า กำลังเริ่มย้อยลงไป เห็นบ่เนาะสังเกตว่ามันย้อยลงมาจน จำแล้วเป็นเสาขึ้นอย่างนั้นน่าจะใช้เวลาหลายพันปี โอ้ ว้าวสวยงามสวยงามนะท่านผู้ชม นี่ ใช้เวลาหลายพันปีเนาะหยอดลงมาก็เป็น เป็นเสาเลย ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เต็มที่เลยเนาะ ค่อนข้างสวยงาม เดี๋ยวเราสิมุดถ้ำเข้าไป ต้องมุดถ้ำเข้าไปนี่เนาะท่านผู้ชม โอ้โห เกือบบลมตัวคน เข้ามาด้านในเลยเป็นห้องโถงใหญ่ พอสมควร ปากถ้ำทางออก
ชอบแล้วขึ้นไปเลย มีผู้เดียว
อันนี้น่าจะหักลงมาจากถึงทางด้านถึงถ้ำ เห็นปะ เวลามันย้อยลงมาสิมันนักมันนักแล้วมันก็ล่นลง มันก็จะเป็นก้อนแบบนั้นเนาะ แต่เมื่อน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมันก็ หักลงมาครับ ประมาณนี้เนาะหักลงมา อันนี้เป็นจุดที่น้ำย้อยลงมา อันนี้คือเป็นหินปูน หินปูนที่เอา เอาก่อสร้างเนาะเป็นปูนที่เราใช้ ก่อสร้าง ที่พักอาศัย ก็ก่อตัวขึ้นไป ทีมงานเพิ่นไปสำรวจเบิ่งถ้ำ ว่าสามารถมีทางไปต่อได้บ่เนาะ ถ้ำลงบ่เดิน ถ้ำลงนะท่านผู้ชม ถ้ำก็บ่ลึกปานใดเนาะแต่ว่า ก็สวยงามอยู่เนาะท่านผู้ชมนี่เป็นปากถ้ำทางออก
ไปมัน
เออเอาสบายดีเด้อไอ้
อ่าสบายดี
สบายดี
อ่า
อ่าชื่อหยังเนาะไอ้
ชื่อนายพรานคติ
โอ้นาย
คนเดินป่า
นายพรานขันตีสวดเดินป่าเนาะ
อ่า เออคนเดินป่า
มื้อนี้เฮามาถ้ำหยังเนี่ย
ถ้ำผาทำโลงนั่นนี่เลย
ถ้ำผาถ้ำโลง
แม่นแหละ
ถือว่าเป็นถ้ำที่มีประวัติตำนาน
ตั้งแต่พ่อแต่แม่พุ่นละ
ยาวนานเนาะ โอ้
พ่อแม่เพิ่นเล่ามาก็ ถ้ำผาทำโลงทางก้อยก็ ติดตามนำเท่านำแก่เพิ่นก็เพิ่นก็ยังว่าว่าตั้งแต่เพิ่นเกิดมาจนเฒ่าก็ยังว่าเพิ่นหาก็ได้ยินชื่ออยู่แนวนี้
โอ้
เออ
ถ้ำถ้ำผาถ้ำโลง
แม่นแหละ
แต่เก้าเพิ่นเอาโลงศพมาไว้นี่บ่
แม่นแหละ
โอ้ตำนานเพิ่นเนาะ
เออ
แต่ว่าตั้งอยู่บ้านไหนเนี่ย สถานที่
บ้านโพดู
บ้านโพนดูเมือง
เออเมืองท่าแขกแห่งขมวนนี่แหละ
คำม่วนเนี่ยก็มาเข้าเข้ามาทาง ทางอ่าถ้ำพระ
ทำพระ ทำพระนางช้างนี่แหละ
ถ้ำพระหนองปลาฝา บ้านนาข้างสางมาทางนี้เนาะ
แม่นแหละ
เข้ามาทางบ้านดอยนาเซ
อืม
แล้วก็เป็นบ้านโพนดูเนาะตามสม เป็นบ้านที่อยู่ติดภูติดผา
แม่นแหละ
วิถีชีวิตอยู่กับ ธรรมชาติอันนี้เพิ่นเอิ้นถ้ำผาถ้ำโลงเนาะ
แม่นแหละ
อืม ตำนานประวัติความเป็นมายาวนานเนาะท่านผู้ชมนะ อันนี้เบาเบาคำม่วน ก็มานำทีมงานเฮาเนาะ ถือว่าอยู่อ่าอยู่ห่างจากเมืองท่าแขกนี่ประมาณจักกิโลเนี่ย
เศร้าไปรักนั่นแหละ
สาวกว่ากิโลเนาะโอ้ถือว่า ไกลเติบอยู่ได้เนาะ
แม่นแหละ
ไกลเติบอยู่บ้านนี่เนาะบ้านโพนดู เดี๋ยว อี พี หน้าเฮาสิไปไปเลาะเบิ่งวิถีชีวิตของของอ่าชาวบ้านเพิ่นเนาะท่านผู้ชมแต่ว่า คลิปนี้มาเบิ่งถ้ำก่อน คลิปหน้าเฮาไปเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านเนาะขอบใจเนาะอ่านายผ่านขันตี
เจ้าเจ้า
ผู้พามาเนาะเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไปใส่นี่ไปเบิ่ง
ไป กินปลา
ไปกินปลา
เอ่อลงท่าน้ำ
ถ้ากินปลาเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคไปเจอกัน เดี๋ยวทีมงานเราสิเดินทางไปต่อนะท่านผู้ชม น่าจะไปอีกถ้ำหนึ่งที่อยู่บริเวณใกล้ๆนี่ แต่ก่อนกลับไทยให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ถือว่าตามแผนเราตอนแรกก็คือ ไปนอนตั้งแคมป์นอนอยู่แคมป์น้ำ บรรยากาศโอ้ย เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านฮอดเฮือนเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศเป็นตาคลองกระปอมเนาะ คลองกระปอมเนี่ยไข่มดแดง ถึกเรื่องแล้วยามเนี่ย ทิวทัศน์ภูผาเนาะ บ้านโพนดูนะท่านผู้ชม เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน <laughs> บรรยากาศ ตอนนี้ควายเพิ่นกำลังออกหากินเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศตาม ภูผา ตอนนี้ควายเพิ่นออกหากิน โอเคท่านผู้ชมถือว่าหลังจากที่เรา ถ่ายทำ ผาถ้ำโลงจุดที่หนึ่งไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ตามมาถ่ายทำ เป็นจุดที่สองอีกที่ว่าเอิ้นว่า ผาหนองแคนเนาะท่านผู้ชม ที่ว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นก็ก็ว่ากันว่าเป็น เป็นป่าช้าเนาะเป็นสุสานของคนตาย ถ้ำหนองแคนเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศภายในถ้ำกันเนาะท่านผู้ชม อันนี้เป็นบริเวณปากถ้ำ ทางเข้า อันนี้คือ ผาหนองแคนเนาะท่านผู้ชม หรือว่าเป็น ป่าช้า ในสมัยก่อน เบิ่งแต่ทางเข้านะก็ยัง เป็นตาย้านแล้วเนาะท่านผู้ชม อู้เย็น ขึ้นมานี่เย็นแห้งเลยนะท่านผู้ชม โอ้ เยือกเย็นขนาดเนาะ สมก็ว่าเป็น ป่าช้าเก่า บ่อนไว้หีบไว้โลงเนาะสมัยก่อนเนาะ สัน โอ้ ถ้าใครเป็นโรคแบบ ย้านความมืดหรือว่าย้านที่แคบนี่ถือว่ามาบ่ได้เลยเนาะถ้ำนะ เดี๋ยวต้องใช้ไฟเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้ำมันมีความมืด เดี๋ยวทีมงานเขาจะเอาไฟส่องเข้าไป ถือว่าถ้ำแห่งนี้ถือว่ามีความลึกลับพิสดาร ต่างจากถ้ำอื่นๆ ที่เราเคยเห็น เบื้องแปลวทางเข้าก็ถือว่าเป็นตาย้านนะเนาะท่านผู้ชม สมกับว่าเป็นปราสาทสมัยก่อน ถือว่าบริเวณนั้นนี่ถือว่า มีทางทะลุออกถึงหน้าผา สังเกตเมื่อจะมีแสงสว่างส่องเข้ามาท่านผู้ชม ไปย่างครับเพิ่งสำรวจ ทางด้านในนะครับท่านผู้ชม น่าจะสุดอยู่นี่เนาะบริเวณถ้ำโอ้โห ปานมิติพิศวงเลยเนาะ ถ้ำนี่มีความลึกลับซับซ้อน ถ้ามาคนเดียวเนี่ย น่าจะเป็นตาย้านนะท่านผู้ชม แต่ว่าทีมงานเรา เคยเข้าถ้ำหลายถ้ำแล้วเนาะ การเข้าถ้ำถือว่าเป็นเรื่อง ปกติสำหรับทีมงานเรา น่าจะสุดอยู่นี่เนาะท่านผู้ชมบ่มีทางไปต่อ ทางแคบๆเนาะ มึงสังเกตมึงเพดานถ้ำจะเป็นหูพี่เชียว คือก้นหอยเนาะท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวทีมงานเขาสีย่างกลับออกไป ถ่ายทำทางด้านนอกตอน จุดนี้เป็นจุด ทางออกไปสู่ ทุ่งนา ที่เราเข้ามาท่านผู้ชม มีแสงสว่างส่องเข้ามาจังซี่ โดนๆเราจึงได้มา เข้าถ้ำเรา ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะถือว่าค่อนข้างหายากเนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เราก็บ่ได้มีโอกาสไปถ่ายทำปานใดส่วนหลายเราเข้าแต่บ้านคน ออกมาทางนี้ถือว่าเป็นลานกว้างเลย อ้าวสบายดีท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะ แต่ว่าหลังจากที่ ทีมงานพวกเราได้ ไปเข้าถ้ำเข้าหยังเนาะเบิ่งบรรยากาศถ้ำแล้วก็บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ถือว่า ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วท่านผู้ชมถือว่าทีมงานเราได้มาพักอยู่ บริเวณ อ่าปากถ้ำแห่งหนึ่งเนาะนี่ทีมงานกำลัง จ้ามปลาดุก หรือว่าย่างปลาดุกเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าปลาดุกที่เราเตรียมมา แต่ว่าทางด้านหลังนี่มีคุณคุณน้ำเพิ่นเอิ้นว่าคุณด้านมะเกลือ ที่ว่าเป็นน้ำมรกตเนาะ ถือว่ามีความสวยงามเดียว หลังจากกินข้าวแล้วก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง ว่ามันสิ สวยงามสมคำล่ำลือบ่เนาะท่านผู้ชม ทีมงานเรากำลังกะเกียมสถานที่ไว้กินข้าวเที่ยงเนาะ ตัดภาพไปเบิ่งตอนกินข้าวกัน
ได้นี่
สุกแล้วบ่เนี่ย
โอ้สุดละ
ปลาเลียงเลียงอ้อยๆเป็นตาแซ่บแท้เนาะเนี่ย
โอ้เหลืองคักเลยนะ อืม แม่นเลย
ปลาดุก
อืม
บิ๊กอุ้ยเนาะเพิ่นว่า <laughs> บรรยากาศกินข้าวอยู่ ทำอยู่ป่าอย่างซี่นี่ หายากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ทีมงาน
จ้ามปลาดุก
นายพรานคันตี
แล้วเลย
โอ้เรื่องคักเลย
คักคักคัก เฮ็ดได้โยนลงพุ้นบ่มัน
เป็นทีมงานเฮาจักแนวใดมื้อนี้
บริเวณปากถ้ำเนาะท่านผู้ชม
บ่ล่าเริงคือแต่เก่าเด้อทุกคนเด้อเบิ่ง
ตามสูตรเฮานี่ต้อง เอาใบตองปูซะก่อนได้เนาะ
แม่นแล้ว
ฮีดฮีดมาในนั้นได้เนาะท่านผู้ชม
มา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 เข้า
ฮีดมาในนั้นเนาะ
มาเข้ามา
เอาจัดการเลย
ข้างเลยข้างเลย
กับทีมงานเฮาเนาะ
กินข้าวป่า
กินหมูเนาะเป็นไงแซ่บอยู่บ่ เป็นไง เป็นไงฮ้อนบ่คือว่ายกมือ
ฮ้อน
<laughs>
ขวัญไผหน่อย
โอ้หายากเลยเนาะ
มาสิพักมั้ย พักบ่
กินข้าวอยู่ถ้ำอยู่ผาจังซี่นี่โอ้บรรยากาศท่านผู้ชมเอ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้ แห่เด้อ คนเด้อโอ้ยผักป่าบ่อึด
โอ้ ผักผักหยังอันนี้
ผักแห่
ผักแห่
แม่นละ
โอ้ผักป่าเราเอามาจากป่าบ่นะ
อืม
ผักปลอดสารพิษ
หลังจากเขาเลาะลิ้น
ฟาด
ถือว่าอาหาร
ทำ
ฟาดมันสิออกฟาดฟาดบ่
ตอนนี้ก็พักกินข้าว
เออ
ของป่าเนี่ย
เที่ยงแล้วเด้อ
ก็บ่พลาดเด้สี
จะเข้ามาเบิ่งทีมงานได้มานำกันสักคน
นัวๆเด้
นัวๆนะท่านผู้ชม
มื้อนี้แล้วก็
อืม
ผักหยังก็
ผักแห่
ผักแห่
อืม ผักธรรมชาติผักแห่
กับก้อยกับลาบก็คักบ่
แม่นแหละ
คักคือกันเนาะ บรรยากาศวิถีชีวิตชนบทอีหลีเนาะท่านผู้ชม ทีมงานกำลังกินข้าวนะท่านผู้ชมถือว่า มื้อนี้ได้เกี่ยมปลา
ให้แมงมาอีกกินน่ะกินได้
อ่า ปลาดุกมากินข้าวง่ายปลาโอ้กินอยู่ตีนผาเลยเนาะ
อืม
หน้าปากถ้ำเลย สุดยอดสุดยอดบรรยากาศจังซี่หายากเลยเนาะท่านผู้ชม เพื่อจะได้มาพบกันเนาะทีมงาน อยู่คนละ บ่อนคนละแจเนาะแต่ว่าก็นัดกันมามื้อนี้ คือท่านผู้ชมหลังจากเอ่อ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ทีมงานวิถีชนบทเฮาสิพาท่านผู้ชม ลงมาเบิ่งขุนขุนน้ำเนาะท่านผู้ชม โอ้ถือว่า สวยงามเนาะท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ขุนน้ำด่านมะเกลือเนาะ น้ำเขียวมรกตเลยสุดยอดเลยนะความสวยงาม คือน้ำใสจนเห็นฮอดตัวปลานะท่านผู้ชม ถือว่านี่เป็นขุนน้ำ ทาง ทางด้านลุ่มนี่จะเป็นถ้ำ ถ้ำเข้าไปเนาะท่านผู้ชมไปซอดออกเอ่อ ฝั่งพุ่นเป็นน้ำค่อนข้างลึกเนาะ ฝั่งนั้นก็เป็นเปลวใหญ่เติบเนาะเพิ่นว่า เห็นใสๆอย่างซี่น้ำนี่มีความลึกหลาย ที่เราอยู่บริเวณ หน้าผาท่านผู้ชม อยู่บริเวณหน้าผา กินข้าวง่ายป้าเนาะมื้อนี้ แสงแดดกระทบน้ำที่ว่าโอ้สวยงามสวยงาม เป็นลำแสงกระจายไปทั่วน้ำเลยเนาะท่านผู้ชม